สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน บอยเฉลยเพศลูกคนแรกต้องบอกเลยว่าแต่งงานและใช้ชีวิตคู่กันมาได้สักพักแล้วสำหรับคู่ของนักแสดงหนุ่มหล่ออารมณ์ดีอย่างบอยพิษณุและภรรยาสาวสวยอแมนดาเฟอร์สันหลังจากที่ทั้งคู่นั้นคบหาดูใจกันมานานหลายปีและดูเหมือนว่าทั้งคู่จะแฮปปี้กับการใช้ชีวิตคู่ด้วยกันเป็นอย่างมากทั้งคู่ยังมักจะมีโมเมนต์หวานๆออกมาให้บรรดาแฟนคลับและบรรดาคนโสดได้อิจฉาตาร้อนกันอยู่เป็นประจำแถมมีเวลาว่างเมื่อไหร่ก็เติมความหวานให้กันและกันตลอดขนาดน้ำตาลที่ว่าหวานแล้วยังต้องยกธงขาวให้กับทั้งคู่และหลังจากที่ทั้งคู่แต่งงานกันได้ไม่นานก็ได้ออกมาประกาศข่าวดีว่าตอนนี้ภรรยากำลังตั้งท้องทายาทคนแรกอยู่หลังจากที่ตั้งหน้าตั้งตารอคอยมานานซึ่งก็สร้างความดีใจให้กับทั้งคู่และบรรดาเพื่อนพ้องและแฟนคลับเป็นอย่างมากเลยล่ะครับแน่นอนว่าตอนนี้อแมนดาท้องใกล้คลอดเต็มทีแล้วอีกไม่นานก็จะเห็นหน้าทายาทตัวน้อยๆซึ่งทั้งคู่ก็เริ่มเตรียมข้าวของเครื่องใช้ต่างๆต้อนรับลูกคนแรกแล้วครับงานนี้ว่าที่คุณพ่อคุณแม่ออกอาการเห่อลูกสุดๆเลยล่ะครับตื่นเต้นกันหนักมากล่าสุดในช่อง YouTube Bradboy ก็ได้ออกมาโพสต์คลิปเฉลยลูกสาวหรือลูกชายใครทายไว้มาลุ้นกันพร้อมกับอัปเดตว่าตอนนี้ภรรยาอแมนดาท้องโตมากอายุครรภ์กว่าสามสิบเจ็ดสัปดาห์แล้วและมีการเฉลยเพศผลปรากฏว่าเบบีคนแรกเป็นลูกสาวเรียกได้ว่างานนี้ได้ลูกสาวสมใจพ่อจนต้องเฮลั่นเลยล่ะครับเอาเป็นว่าอย่างไรก็ต้องขอแสดงความยินดีกับทั้งคู่ด้วยนะครับเรียกได้ว่าอีกไม่นานทายาทตัวน้อยก็จะออกมาลืมตาดูโลกแล้วอดที่จะตื่นเต้นแทนไม่ได้เลยครับท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากขอบข่าวขอบคุณครับ